รถ Honda โมเดลแรกในไทยนะครับ ที่มาพร้อมกับระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา ผมมีจาก Rider Box ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาพูดคุยเรื่องของ Honda Accord Gen 11 ที่มีการอัปเกรดทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ และก็ความเท่อีกสักเล็กน้อย รวมถึงการปรับราคาลงมานะฮะทำให้ราคาเนี่ยมันน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะฮะถึงความเป็นโมเดลธงของค่ายนี้นะครับ Accord เนี่ยมันเป็นรถตัวแพงสุดนะครับแล้วก็มีพร้อมในเรื่องของความแรงนะแล้วก็ความหรูหราต่างๆ Accord นี่ก็เป็นเหมือนตัวสุดของค่าย H ค่าย Honda นะครับและวันนี้เจเนอเรชันของพวกเรานะครับพอมาถึงอายุที่ใช้รถพวกนี้แล้วก็คือซื้อความสุขสบาย มันก็มีทางเลือกมากมายในท้องตลาดนะครับไม่ใช่แค่รถญี่ปุ่นแต่ก่อนมันจะแข่งกันแค่ Accord Camry Teana ตอนหลังเนี่ย Teana เลิกไปนะครับก็เหลือแค่ Camry แล้วก็พวก Baby Benz ลงมานะฮะ A-Class หรือแม้แต่ซีรีส์2ซีรีส์1ราคา 2 ล้านต้นๆ ก็จะมาแย่งแชร์ตลาดตรงนี้สำหรับคนที่ก็พอไหวเท่านี้ต้องการความหรูหราความสุขสบายนะครับ แต่หลังๆมีรถไฟฟ้าจีนเข้ามาอีกนะก็ขายเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ต้องเติมน้ำมัน ลูกค้าก็ นะในใจเนี่ยจำได้ว่า โอ้โห Accord นี่สุดตารางจริงๆ ทั้งในเรื่องของหรูสปอร์ตนะครับ เพราะดีไซน์ของรถ Honda นะครับทุกเจเนอเรชันนะครับก็คือสวยหล่อแต่งขึ้นภายในหรูนี่คือภาพจำของพวกเรานะครับสำหรับ Accord Gen 11 วันนี้ออกตัว MY25 Model Year นะครับก็คือมีการปรับในเรื่องของ detail เล็กน้อย แต่สาระสำคัญของตัวรถเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับคนไม่ค่อยพูดถึงมาก แต่ผมจะบอกว่าเรื่องของเทคโนโลยีการขับเคลื่อน คือเครื่องยนต์ชุดเกียร์ช่วงล่าง ถ้าพูดถึงในเรื่องของรถราคาล้านกลาง Accord มีการปรับราคานะครับลดราคาลง 50,000 ถึง 70,000 บาทแล้วแต่รุ่น คันที่จอดข้างๆผมก็คือตัวเริ่มต้นรุ่น E ราคา 1,479,000 บาท ปรับลงจากเดิม 50,000 บาท และตัวกลางรุ่น EL หรูขึ้นมาอีก ราคา 1,599,000 บาท ปรับลงจากของเดิม 70,000 บาท และตัวท็อปรุ่น RS ที่มาพร้อมกับ styling แบบ RS นะฮะรอบคัน ภายใน รวมถึงกราฟิกหน้าจอเฉพาะรุ่น RS อีกต่างหากนะครับ ราคา 1,729,000 บาท ก็ปรับลงจากเดิมอีก 70,000 บาทนะครับ แต่หัวใจสำคัญของตัวรถเนี่ยวันนี้เป็นยุคเทคโนโลยีไฮบริดของ Honda เรียกว่า eHEV ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรฉีดตรง จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว จะมีมอเตอร์ขับเคลื่อนก็คือ traction motor เนี่ยเป็นมอเตอร์ตัวใหญ่ และมีมอเตอร์ generator ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งทำหน้าที่ปั่นไฟ วางเยื้องกันอยู่ นี่คือเทคโนโลยีของ Honda นะครับ แล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องของการอัปเกรดให้ระบบไฮบริดเนี่ยมันสร้างกระแสไฟได้แรง จ่ายไฟได้เร็ว ชาร์จไฟได้มากทำให้รถระบบ eHEV ของ Honda เนี่ยประหยัดมากๆ เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้ Accord เนี่ยมันประหยัดน้ำมันก็คือใช้แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน ทาง Honda เนี่ยใช้ลิเธียมไอออนมาโดยตลอดเวลาที่ทำรถระบบ eHEV หรือ Hybrid ความจุ 1.03 กิโลวัตต์ชั่วโมง ฟังดูเหมือนน้อยนะถ้าเอาไปเทียบกับพวกรถไฟฟ้าหรือรถ PHEV แต่มันก็เพียงพอ เพราะว่าเขาใช้ตัว generator ที่เป็น gen ใหม่เป็น gen ขนาดเล็ก ก็สามารถปั่นไฟนะส่งกระแสไฟมาชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนได้เร็วนะครับ แล้วก็พอเป็นลิเธียมไอออน Electric Density ก็คือการประจุไฟเนี่ยมันเข้มข้นมากกว่าแบตเตอรี่ชนิดอื่นๆ ก็จ่ายไฟได้ยาวนาน สังเกตง่ายๆ เวลาที่รถติดเครื่องช่วงแรกเนี่ยถ้ามีไฟประมาณสัก 50%ขึ้นไป เครื่องยนต์ไม่ติดเลย สามารถใช้ระบบต่างๆ ในรถได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีไฟจากแบตลูกใหญ่เนี่ยมาหล่อเลี้ยง และเวลาที่เราเดินทางไกลอาจจะมีขึ้นเขาลงเนินนะหรือขาล่องจากโคราชลงมาสระบุรี ถ้าชาร์จไฟมาเต็มๆ ด้วยการยกเท้าจากแป้นคันเร่ง แล้วก็คุมเบรกอย่างเดียวนะครับ มันจะมีการ regen พอมีไฟในแบตเกินสัก 80%ขึ้นไป ถ้าความเร็วไม่สูงมากนะครับ ความเร็วแบบเกลี่ยๆหน่อย วิ่ง EV โหมดได้ระดับ 3 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นถ้าอยากลองเฉยๆ แต่จริงๆ เนี่ยมันขับแบบผสมผสานเป็น hybrid mode ได้อยู่แล้ว ทุกรุ่นเลยนะครับ ตอนนี้ Honda เขามี eHEV ให้เลือกหมดตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยก็คือ Honda City eHEV Civic eHEV Honda HR-V eHEV CR-V eHEV แล้วก็ Accord eHEV แต่ใน Accord และ CR-V เนี่ยจะได้เครื่องตัวใหญ่นะครับ เครื่อง 2.0 ลิตรฉีดตรง ความแรงของรถคันนี้นะฮะวัดกันที่มอเตอร์ไฟฟ้าเลย รถเนี่ยมันขับสลับกันเป็นซีรีส์ไฮบริดแบบ Advanced ขับได้ทั้งในส่วนของเครื่องยนต์มาขับเคลื่อนล้อรถโดยตรงนะครับ แล้วก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน มีชุด Lock Up Clutch คอยสลับกลับไปกลับมาแล้วแต่ว่ารอบความเร็วของล้อเนี่ยกับเครื่องยนต์อันไหนสัมพันธ์มากกว่ากันนะครับ เอาที่แรงที่สุดนะฮะคือถ้าคนขับต้องการที่จะ take คันเร่งนะครับเร่งแซงเดี๋ยวเครื่องยนต์จะเข้ามาช่วยนะครับ นี่คือเทคโนโลยี eHEV ของ Honda นะฮะก็จะได้ทั้งเรื่องความแรงอัตราเร่งที่ดี แล้วก็เดินทางไกลมันจะประหยัดน้ำมัน ความแรงของรถคันนี้แรงม้าสูงสุดทำได้ถึง 207 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตร ฉะนั้นสามารถแบก body ใหญ่ ๆ ของรถ D segment เนี่ยขึ้นดอยได้สบาย แม้ว่าจะมีผู้โดยสารเต็มคัน นอกจากเรื่องของความแรงแล้วเนี่ยความประหยัดทาง Honda เคลมอัตราบริโภคเชื้อเพลิงไว้ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร แต่เวลาที่ใช้จริงนะครับบนพื้นฐานเครื่องตัวนี้จริงๆจูนให้ประหยัดกว่านี้ แต่ Honda อัปเกรดรถให้รองรับมาตรฐานไอเสีย Euro 6 ก็จะต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่มันจะต้องอมความร้อนนะสเปรย์น้ำมัน เกิดการว่าไฟต่างๆ ให้เผาไหม้หมดจด เกิดเขม่าเกิดไอเสียให้น้อยที่สุด จริงๆ รถเนี่ยจะทำให้ประหยัดกว่านี้ก็ทำได้นะครับ หรือถ้าใครเคย test drive ก่อนหน้านี้เนี่ยหรือลูกค้าเอาไปขับ จะเห็นว่าในคลับเขาวิ่งกัน 24-25 กิโลเมตรต่อลิตรเป็นปกติ คันนี้ก็ยังทำได้ ไม่ว่าตัวเลขเคลม 23.3 แต่มันจะวิ่งขึ้นลงนะครับ ถ้ารถติดก็ยังมี 21-22 กิโลเมตรต่อลิตร รถไม่ติดวิ่งนอกเมืองก็ระดับ 25 กิโลเมตรต่อลิตร เอามาเฉลี่ยแล้วก็คือ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดมากถ้าเทียบกับ body ของเขา แล้วก็ในสมัยก่อน Accord ใช้เครื่อง 2.4 ลิตร สมัย Gen 5 Gen 6 เนี่ย โอ้โห อัตราบริโภคเชื้อเพลิงเลขหลักเดียวครับนะ9 8 ก็มีในวันที่รถติดนะครับ คือ 8-9 กิโลเมตรต่อลิตร ทุกวันนี้ 20 กว่า 20 กลางๆ ก็คือ มันก็ตามกับสัดส่วนราคาน้ำมันเบนซินที่มันขึ้นมานะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ทรงๆ ประมาณ 32 บาทต่อลิตร แต่เรื่องที่คนพูดถึงน้อยมากก็คือเรื่องช่วงล่างของ Accord นะตัว Shock Absorber แล้วก็สปริงเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมเลย ฉะนั้นเวลาที่นั่งอยู่เบาะหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความนุ่มนวลมาก แต่เวลาวิ่งที่ความเร็วสูง มันไม่ย้วยไม่โยน มันกลับ firm ขึ้น เพราะว่าในกระบอกโช้คเนี่ยจะมีวาล์วหลายชั้นเป็น multi valve แล้วก็จะสามารถเพิ่มแรงดันในส่วนของ Hydraulic Pressure ด้วยตัวมันเองได้ ช้าๆเนี่ยมันจะนุ่มนะเวลาที่มันเร็วเนี่ยมันก็จะมีวาล์วหลายชั้น เพื่อจะเพิ่มแรงดันน้ำมันไฮดรอลิกทำให้ shock absorber มันมีความหนืดเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้รถเนี่ยขับดีมีความมั่นคงเวลาใช้ความเร็วสูงในโค้งนะเป็นแบบพวกรถแบรนด์พรีเมียมเลย รวมถึงเรื่องของตัว bush ตัวถังต่างๆนะครับเป็น bush ไฮดรอลิกยางแท่นเครื่องก็เป็นยางแท่นเครื่องแบบไฮดรอลิกนะมีตัวน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ข้างใน มันก็จะสามารถลดแรงสั่นสะเทือนที่จะส่งมาถึงที่คนขับได้น้อยลงนะครับ รวมถึง subframe มีหลายชิ้นแยกหน้าหลัง จะเป็นตัวที่ลดทอนแรงสั่นสะเทือน ที่มันจะกระจายเข้ามาสู่ตรงกลางของตัวรถ นี่คือความเป็น Accord นะครับ ที่มันขายราคาเนี่ยฮะ1.4 ล้าน 1.5 ล้านมันก็สามารถทำอะไรได้เยอะ หรือแม้แต่เทคโนโลยีการเชื่อมตัวถัง จะเห็นว่าตรงหลังคาเนี่ยใช้เทคโนโลยี laser blade ในการเชื่อม หลังจากนั้นก็จะเอาเทคโนโลยีพวกเนี้ยที่สามารถลดต้นทุนได้แล้วได้ economy of scale เอาไปลงสู่ในพวกโมเดลอื่นๆไม่ว่าจะเป็น HR-V หรือ Civic อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วถ้ามุดดูไม่ต้องมุดก็ก้มดูก็เห็นครับ ลองหักล้อให้สุดจะมองเห็นในเรื่องของตัวระบบช่วงล่าง ด้านหน้าโครงสร้างเป็น MacPherson Strut แต่ได้ปีกนกเป็นปีกนกอลูมิเนียมที่มีความหนาขนาดใหญ่ แล้วก็ติดตั้งบุชยางที่มีคุณภาพเข้าไป ก็จะทำให้เรื่องของการขับขี่การเลี้ยวต่างๆ มันมั่นคงนะแล้วก็เวลาที่อะไหล่ช่วงล่างมันเบา ก็จะทำให้การขับขี่มันดีด้วย ทั้งในเรื่องของเวลาเข้าโค้งนะฮะมีการยึดเกาะถนนที่ดี การดูดซับแรงสะเทือนต่างๆ แล้วก็ได้ในเรื่องของอัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ดีนะครับ มันก็จะประหยัดน้ำมันด้วย เพราะเรื่องของน้ำหนักมันถูกไล่เบาลงไป ฟังมาถึงตรงนี้แค่เรื่องของหัวใจสำคัญของรถนะครับ เครื่องยนต์ชุดเกียร์ช่วงล่างหลักๆนะครับ ผมก็พูดถึงเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราเป็นคนชอบรถชอบการขับขี่เหมือนกัน เพราะผมเชื่อว่าช่องอื่นๆเขาก็รีวิวเรื่อง Walk Around ตั้งแต่ในงาน Big Motor Sale ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีdetail แหละสำหรับ MY25 เช่น ตัวกรอบกระจังหน้าเนี่ยจากเดิมที่เป็นสีดำ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีเดียวกับ Key Color ทำให้หน้ามันดุขึ้นสปอร์ตขึ้นจากเดิม มันจะเชื่อมกันระหว่างกระจังหน้าสีดำกับชุดโคมเวลาที่ไม่เปิดไฟเนี่ยมันเหมือนเป็น wing หน้าขนาดใหญ่นะครับก็ดูแบบไฮเทคไปเลยเหมือนยานอวกาศ วันนี้เขาทำให้มันเป็นกรอบยิ่งขึ้น มีการปรับในเรื่องของสีชุดตกแต่งกันชนด้านหน้านะก็ให้มันสปอร์ตยิ่งขึ้น และในส่วนปลายของชุดโคมไฟหน้าที่เคยเป็นสีเหลืองตรงตำแหน่งไฟด้านข้างเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นสีใส ก็ให้ลุคที่มันสปอร์ตขึ้นนะครับ นี่คือภายนอก แต่หลักๆวันนี้ก็คือเพิ่มอุปกรณ์ที่หลายคนบอกว่า Honda ไม่มี นะถ้าใส่มาเนี่ยจะครบจะจบแล้วเดี๋ยวจะซื้อต่อเลยนะฮะแต่วันนี้ใส่มาแค่ Accord ก่อนก็คือระบบ BSI ที่เราเรียกกัน Blind Spot Monitoring นั่นแหละ ของ Honda เรียกว่า BSI หรือชื่อเต็มๆก็คือ Blind Spot Information และอีกระบบหนึ่งก็คือ CTM พวกเรารู้จักกันในชื่อ Rear Cross Traffic Alert แต่ของ Honda เรียกว่า CTM ก็คือ Cross Traffic Monitoring วันนี้มาแล้วนะครับ มาในทุกรุ่นทุกเกรด แต่จะเห็นว่ารุ่น E เนี่ยมันจะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังเหมือนเกรดอื่น ไม่มีกล้องรอบคันมีแค่กล้องถอย แต่เขาก็ใส่ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นเรดาร์ตัวนี้เข้ามาพร้อมกันเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วเรดาร์มันก็ยังช่วยเตือนเวลาที่รถจะออกจากช่องทางเดินรถแล้วมีรถแซงขึ้นมานะฮะก็ช่วยได้มากในเรื่องของความปลอดภัย แต่คันนี้นะครับมีกล้องถอยก็ ถ้าเป็นรถแบบมีคนขับรถองค์กรรถผู้บริหารมันก็โอเคนะครับถอยเข้าช่องจอด ไม่ต้องดูอะไรรอบคันมากมายนัก หรือใช้ต่างจังหวัด เน้นเดินทางไกลนะยังไงมันก็นั่งสบายกว่า ได้ของ มากกว่า พวก Fortuner m i X ตัวเริ่มต้นที่เขาขายกันล้าน2ล้าน3หรือ Ford Everest อย่างเงี้ย ก็เป็นรถ PPV เนาะเครื่องดีเซล ในราคาเท่ากัน ถ้าวันหนึ่ง คุณไม่ใช่แบบสายลุยที่ต้องเข้าหน้างานอบตอบจงานบุญงานบวชใช้ในตลาดห้างร้านเทศบาลต่างจังหวัด รถพวกนี้จริงๆ น่าใช้นะ กับราคาล้าน3ล้าน4คันนี้ล้าน4ครับ นะล้าน4 7ก็มีเรื่องของความประหยัดความแรงแล้วก็ช่วงล่างที่ดีที่ผมบอก ส่วนภายในนั้นทุกรุ่นทุกเกรดได้ลำโพง Bose นะเป็น Bose Surround Sound System เป็นระบบเครื่องเสียงพรีเมียมมาให้เลยจากโรงงาน คันนี้รุ่น E ราคา1.4 ล้านก็ได้เช่นกัน และไหนๆก็พูดถึงภาพรวมของ Accord ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ไปแตะว่า ถ้าจะเล่นเล่นตัวไหนดี ถ้าคุ้มสุดก็ต้องตัว EL แหละ เพราะว่ามันได้กล้องรอบคันด้วยนะแต่ถ้าเกิดอีกนิดนึงจะไป RS คุ้มไหม คือ RS เนี่ย มันเหนือขึ้นไปอีก แต่ราคามันโดดเลยถ้าเทียบจากตัวนี้เป็นพื้นฐาน หรือเอา EL EL 1.6 ล้านนะถ้าตัว RS 1729 จ่ายเพิ่มอีก130,000นะแต่จะได้ในเรื่องของ Styling ที่มันแบบจัดเต็มเป็นตัวท็อปนะครับ ล้อของรุ่น RS มาตรวัดเรือนไมล์เฉพาะรุ่น แล้วก็trim ในการตกแต่งที่เป็นตัว RS แบบสปอร์ตดำแดง รวมถึงช่วงล่างด้วยนะ ถ้าช่วงล่าง RS เนี่ยตัว Shock Absorber จะถูกจูนให้มันหนืดกว่าสักเล็กน้อย แล้วก็ค่า K สปริงจะแตกต่าง เพราะว่ารถเนี่ยมันมีน้ำหนักที่แตกต่างด้วย คือเขาไม่ได้ ใส่ค่า K ให้มันสูงมากนะครับ แต่ด้วยความที่ใส่ค่า K มาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หลัก 10%แต่พอมี อุปกรณ์ที่เป็นชุดแต่ง แล้วก็อุปกรณ์ภายในที่เพิ่มเข้ามาอีกน้ำหนักโดยรวมมันก็เพิ่มขึ้นนะฮะสิ่งที่จะหายไปคืออัตราบริโภคเชื้อเพลิงของรุ่น RS ก็จะ น้อยลงนะครับ เพราะว่าหน้ายางมันกว้างกว่าด้วย อย่างคันนี้นะครับรุ่น E ได้ล้อ 17 นิ้ว ได้ยางดีด้วยนะ ยางมิชลิน E Primacy ไซส์ยาง 225 50 17 ยางตัวนี้เป็นยางสำหรับรถไฟฟ้าและรถไฮบริดโดยเฉพาะ มีเรื่องของความสวยความทนนะครับ แต่พอคุณไปเล่นรุ่น RS ตัวท็อปจ่ายแพงกว่าได้ล้อใหญ่กว่า ยางก็กว้างกว่า และยางเนี่ย trim มันเป็น rim แบบสปอร์ตก็จะมีหน้าสัมผัสที่เต็ม ฉะนั้นมันก็หนืดกว่า แต่การขับขี่มันดีกว่าแน่นอนครับ ก็คือ firm เดินทางไกลเหยียบไปเลยครับ 104 105 สบายๆนะฮะรถเกาะถนน พวกนี้ก็เกาะเหมือนกัน แต่ก็ตามคุณภาพยาง ยิ่งขับเร็วมันก็อาจจะยิ่งสะเทือนขึ้นมา เพราะว่ายางที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นยางสำหรับประหยัดน้ำมัน ก็ถามว่าถ้าให้ฟันธงคุ้มสุดสำหรับผมนะผมว่าตัวนี้ เพราะทุกวันนี้นะครับเดินทางไกลเนี่ยเราอยากได้แค่นี้แหละ ได้ช่วงล่างดีๆ firm ๆล้อยางมีความนุ่มนวลแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ความแรงก็ต้องมี นะส่วนเรื่องมีกล้องรอบคันหรือไม่รถที่บ้านหลายคันมีแค่กล้องถอยก็ใช้ได้นะครับอันนี้มีมาจากโรงงานเลยนะครับส่วนตัว RS มันก็สุดแหละ ถ้าเราเป็นสาย H สาย Honda จะไปซื้อ Camry มันก็ไม่ใช่เรื่องไหม หรือจะไปมองพวก Benz BM เลย มันได้ตัวเริ่มต้นเนี่ยช่วงล่างหลังเป็นคานระบบพวก ADAS ไม่มีเลยนะครับ เห็นเป็นโลโก้ Benz โลโก้ BM มาไม่ใช่ว่าจะมีระบบเรื่องของ Adaptive Cruise Control อะไรแบบนี้ไม่มีนะ ไม่มีกล้องรอบคันนะได้แค่โลโก้ Benz แล้วก็ช่วงล่างตึงตัง แต่ถ้าคุณจ่ายเนี่ยงบ1.7 ล้าน นะฮะทุกวันนี้มีส่วนลดด้วยผมสามารถพูดได้1.7 ล้านเนาะไม่ต้องเอาเศษมาพูด เดี๋ยวมันมีส่วนลดเพิ่มอีกแล้วแต่คุณคุยเอารถเก่าไป turn ใด ๆ นะครับ คุณได้เทคโนโลยีทั้งหมดที่ Honda มีใส่มาให้ละ นะพอได้ทั้งในส่วนของ BSI ก็คือ Blind Spot แล้วก็ CTM ก็คือ Rear Cross Traffic Alert นะฮะในงบ1.7 ล้านของ Accord รุ่น RS ก็น่าใช้น่าเล่น เพราะดูไปดูมา Gen 11 เนี่ยพอจอดหรือมันวิ่งช้าๆนี่มันสวยมากนะครับผมเชื่อว่าหลังจากนี้พอเขาใส่ของมาเต็มครบทุกอย่างแล้ว ยอดก็น่าจะเดินอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าแบรนด์ Honda เองเนี่ยต้องบอกว่ามีแฟนเยอะมาก แล้วก็แบรนด์แข็งศูนย์บริการเยอะอะไหล่ถูก คือใช้มากี่ gen กี่ gen ผมเชื่อว่าคนที่เคยใช้อ่ะ เขาอาจจะมีปันใจไปใช้รถจีนอะไรบ้าง แต่ผลสุดท้ายถ้าไปเจอเรื่องของบริการหลังการขายการรออะไหล่ต่างๆ วันหนึ่งมันก็จะกลับมาซื้อรถญี่ปุ่นอย่าง Honda แบบนี้นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ยืนเล่าให้ฟังมาตั้งนานนะไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด ไปลองหาลองจับลองขับลองนั่ง แล้วก็ไปส่องดูตามที่ผมบอกว่า detail ของรถมันเป็นอย่างไรนะ อย่าดูแค่ราคาดูแต่ list สเปคต่างๆนะครับ ไม่งั้นถมกันไปถมกันมากลายเป็นว่ารถจีนชนะทุกอย่างใช่ไหมครับ เราก็ไม่ได้อวยไม่ได้ปกป้องอะไร วันนี้เขาใส่ของเข้ามาให้แล้วนะคนก็บอกว่า โอ้โห Honda กักได้ของไม่เต็มอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ใส่ของให้แล้วลดราคาให้ด้วย แล้วยังมีส่วนลดติดปลายนวมหลังบ้านให้อีก ก็ไปลองพิจารณากันดูนะครับ หาข้อมูลเยอะๆ ลดราคาเป็นล้าน ว่าในคลับต่างๆ ฝั่งรถเทคโนโลยีใหม่แบรนด์ประเทศใหม่เขาเป็นอย่างไร ฝั่ง Honda หรือญี่ปุ่นเนี่ยรถแต่ละเกรดแต่ละรุ่นมันเป็นอย่างที่ผมบอกไหม ว่ามันมีเลเวลสเปคตามราคาที่เราจ่ายนะครับ ลองศึกษาดูเยอะๆนะฮะ แต่ถ้าไม่มีเวลาศึกษาติดตามช่องของเราไว้ DriveAutoBlog ทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram แต่ละช่องทางคอนเทนต์ไม่เหมือนกัน มีทั้งสาระความรู้ มี hard news หนักๆ มีความบันเทิงเบื้องหน้าเบื้องหลัง ติดตามไว้นะครับ หรือถ้าติดตามครบหมดแล้ว กดไลค์ให้คลิปนี้ที่ท่านเห็นก็ยังดี จะเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆนะครับ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog และทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ